โคตรสุดยอดนะครับบังโมนะครับยืนหนึ่งนะครับกลายเป็นนักเตะจากพรีเมียร์ลีกที่ทำประตูได้มากที่สุดตลอดกาลในบอลยุโรปครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับในเกมยูโรปาลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่3ครับแล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์นะครับถล่มเอาชนะทีมอย่างตูลูสจากฝรั่งเศสไป5-1เล่นได้สมราคาทีมเต็งแชมป์รายการนี้เลยครับสำหรับทางลิเวอร์พูลครับแล้วไฮไลท์สำคัญนะครับอยู่ในช่วงท้ายเกมครับโมซาลาห์ลงมายิงประตูปิดกล่องนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเอาชนะไป5-1เป็นคนยิงประตูที่5ในเกมนี้ครับ ซึ่งประตูเมื่อคืนนี้นะครับของบังโมครับส่งผลให้ตอนนี้บังโมนะครับกลายเป็นนักเตะจากพรีเมียร์ลีกที่ยิงประตูได้มากที่สุดตลอดกาลในบอลยุโรปครับโดยยิงไปแล้วนะครับให้กับลิเวอร์พูล43 ประตูด้วยกันนะครับตอนนี้แซงหน้าสถิติเธียรี่อองรีซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเจ้าของสถิติอยู่ที่42 ประตูด้วยกันครับ ก็เรียกได้ว่าสถิติของเธียรี่อองรีนะครับที่ยิงได้42 ประตูนะครับสถิตินี้โดนทำลายได้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยโมซาลาห์ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ส่วนนี้นะครับก็คืออันดับท็อป 10 นะครับนักเตะที่มาจากพรีเมียร์ลีกและก็ยิงประตูได้มากที่สุดในบอลยุโรปครับไล่มาครับอันดับที่ 10 เป็นไรอันกิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยิงไป 28 ประตู อันดับที่ 9 นะครับก็เป็นปีเตอร์ลอริเมอร์นะครับของลีดยูไนเต็ดยิงไป 30 ประตู อันดับ 8 ครับสตีเวนเจอราร์ดตำนานของลิเวอร์พูลนะครับยิงไป 30 ประตู อันดับที่ 7 ครับรุดฟานิสรอยของแมนยูไนเต็ดครับยิงไป 35 ประตู อันดับที่ 6 นะครับเวนรูนี่ยิงไป 35 ประตู อันดับที่ 5 นะครับแฮร์รี่เคนนะครับของท็อตแนมฮอสเปอร์ยิงไป 36 ประตู เทียบเท่ากับดิดิเย่ ดร็อกบาของเชลซีครับยิงไป 36 ประตูเช่นกัน อันดับที่ 3 นะครับเป็นเซียกุนเอเกโรนะครับของแมนซิตี้ยิงไป 40 ประตู อันดับ 2 นะครับเธียรี่อองรีของอาร์เซนอลครับยิงไป 42 ประตู และสถิติใหม่นะครับตอนนี้ยืนหนึ่งนะครับสำหรับบังโมจากลิเวอร์พูลยิงไปแล้วในบอลยุโรป 43 ประตูมากที่สุดตลอดกาลนะครับสำหรับผู้เล่นที่มาจากพรีเมียร์ลีกครับ ก็ต้องขอปรบมือดังๆเลยนะครับให้กับทางบังโมนะครับเพราะนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมาครับบังโมก็ถือเป็นตัวแบกของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนะครับแล้วก็รักษาฟอร์มการเล่นนะครับได้อย่างยาวนานครับฟอร์มการเล่นนะครับตั้งแต่ปี 2017 จนถึงตอนนี้ฟอร์มยังไม่ตกเลยนะครับและสถิติในบอลยุโรปก็คงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้นะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าสถิติของบังโมจะยิงได้กี่ประตูครับ ส่วนสถิติสูงสุดตลอดกาลของฟุตบอลยุโรปนะครับนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดตลอดกาลนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับยิงประตูทุกถ้วยทุกรายการในบอลยุโรปไป 145 ประตูด้วยกันนะครับแต่มาจาก 4 สโมสรที่โรนัลโดลงเล่นนะครับกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดและกับยูเวนตุสครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับมีอะไรอยากจะพูดถึงนักเตะอย่างบังโมกันบ้างนะครับแต่สำหรับผมแล้วนี่คือนักเตะที่สุดยอดอีกคนหนึ่งนะครับมาพร้อมกับความกระชุ่มกระชวยนี่เป็นนักเตะที่ทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคยุคหนึ่งเลยครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับโมซาลาห์คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับซูซูกิจัดหนักจัดเต็มนะครับมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง3ต่อนะครับกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีครับซูซูกิ Triple Bonus Deal นะครับออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้นะครับสุดพิเศษครับให้สูงสุดถึง3ต่อด้วยกันนะครับ3ต่อที่ว่านี้มีอะไรบ้างต่อแรกเลยนะครับผ่อนสบายๆครับเพราะซูซูกิช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง2ปีด้วยกันนะครับส่วนต่อที่2ครับมอบส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีก 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะครับส่วนต่อที่3ครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจครับดีลจัดเต็มแบบนี้นะครับเฉพาะวันที่1ตุลาคมถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับแล้วก็หากใครสนใจนะครับก็ไปดูกันได้นะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ